มิกุติเนเม จากปัจจัย เรียบร้อยมาแล้วนี่ท่านประธานพิธี ท่านสวธีรชัยวงศ์โสโรจน์ประธานในการกรุณาเดี๋ยวได้เก้าอี้ประธานเลยนะประธานจะนั่งเก้าอี้แทนหน่อยนะประธานใหญ่เยอะกว่าเขา เป็นเชิญ บัดนี้ก็เทศจบกันพอดี 13:29 นาทีเทศมงคลพอดีในการนี้ ทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายดำเนินการ ได้ร่วม กุศลกับฝ่ายพระป่าสามัคคี มอบหน้าที่ให้ฝ่ายเจ้าพิธีดำเนินการในครั้งนี้เรื่องของ
ต้องครับผม
ลำดับแรกเรียนเชิญท่าน ในนามของประธานมูลนิธิยุวไทยสากลเซเนเตอร์มนตรีเสวรกรได้มอบหมายให้เซเนเตอร์ธนกฤษตรีบวรสมบัติให้เกียรติในการจุดธูปเทียนที่ท่านโต๊ะบูชาก็เป็นพร
ครับ ครับ ครับ
ประธานกล่าวสามครั้งหลังจากนั้นจะได้นั่งที่ต่อ ลำดับถัดไป เจ้าหน้าที่จะได้ ดำเนินการบูชาพระทักษิณมาสักนิดหนึ่ง
ลำดับต่อไปนะครับเราจะได้เข้าสู่พิธีการถวายผ้าป่านะครับขอให้ทุกท่านนะครับกล่าวตามนะครับอาราธนาศีลนะครับกล่าวบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วีสุงวีสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาธิปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมริยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ลำดับต่อไปนะครับผมจะขอเชิญนะครับท่านประธานมูลนิธิยุวไทยสากลนะครับ JCI Senator มนตรีแสงอุไรพรนะครับ มอบหมายให้ท่าน Senator ธนกฤต ตีบวรสมบัตินะครับเดี๋ยวเราจะได้ถวายผ้าไตรแล้วก็ทายทานทายธรรมพร้อมต้นพระป่าพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวต้องเทียบของกันเนาะเพื่อของที่ไปวางให้งดงาม
ขอ ครับ ครับ
นี่วางวันนี้แหละ
ท่านที่หนึ่งนะครับ ท่าน Senator มนตรีแสงอุไรพรประธานมูลนิธินะครับมอบหมายให้ท่านแต่ทุกท่านกล่าวนโมสามจบพร้อมๆกันนะครับเราจะได้ถวายทายทานทายธรรมแล้วก็ต้นพระป่านะครับพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ปังสกูลจีวรานิสปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยา ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ อารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญท่านที่หนึ่ง Senator ธนกฤต ตีบวรสมบัติครับครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านยสทนะครับ JC หทัยวันลิปิสุนทรนะครับนายกยุวสมาคมแห่งประเทศไทยครับครับเชิญครับครับ ท่านที่3นะครับ Senator สุขเทพจันทร์ศรีชวรานะครับประธานกรรมการ บริหารกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับ มอบหมายให้ท่าน JC นิสาประกอบชัยครับท่านที่4ครับ Senator ธนวัฒน์ลิปิสุนทรนะครับรองประธานมูลนิธิยุวไทยสากลนะครับมอบหมายให้ท่านJC ทิติวัฒน์ครับท่านที่5ครับท่านประภพตรีศิลป์ปัญญากุลนะครับประธานผู้บริหารบริษัทตรีศิลป์1999จำกัดครับเดี๋ยวมอบหมายให้JC ชาธิพัฒน์นะครับประธานโครงการ
ครับ ยกทานเจทานจากพานเจตุปัจจัยนะยกพร้อมๆกัน
ยก
บริจาคสร้างเพื่อบริณะปฏิสังขรณ์
ครับอาจารย์ ครับ
พระประธานพระสมเด็จพระอุโบสถเมื่อท่านพิจารณาพระป่าเสร็จเรียบร้อย ในนามของ คณะตัวแทนจะได้อุ้มพระป่ามาประเคน ที่ด้านหน้าสถานสงฆ์พิธี พร้อมทั้ง ในส่วนของ ปัจจัย ที่มีรับบริจาคปัจจัยจากคณะ องค์กรสมาคมทั้งหลาย โมทนาสาธุส่วนหนึ่งก็เป็นพระป่ามาลายมาแล้วล่วงหน้า
ครับเราจะนับเฉพาะซอง
ว่าจะ
เฉพาะในซองอย่างเดียว
ให้ ทั้งโอนเข้าบัญชีก่อนก็ดีแล้วก็ร่วมโปรเจกต์วันนี้ก็ดีซึ่งมีท่านสมงที่
ขอกราบถวายความเคารพ แด่ท่านพระอาจารย์ดรในวันนี้ขอจะความยาวของท่านเซเนเตอร์พระเกศตรีสมบัติวรสบดีสืบต่อไป
เขาเอาไว้อนุโมทนาบาตรกันหรือเปล่า
ในโอกาสในครั้งนี้ที่ท่านร่วมกัน การที่จะเป็นตัวแทนเรียกว่าเป็นผู้ดำริ ในโลกนี้สิ่งที่ขาดและหายากก็โรคจากภัยที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของบุคคลทั้งหลายที่เข้ามายังสถานที่นี้ ยามร้อนภายนอกเข้ามาในวัดก็ร่มเย็นทุกที ยามทุกโศกที่ภาคดีพอเข้าวัดเข้าวาก็เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงเป็นสัจธรรม ฉะนั้น วันนี้ด้วยปัจจัยที่เราพิจารณาในสภาพประเคนโดยไม่มีความทุกข์ร้อนมีความเลื่อมใส หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราถวายเสร็จแล้วกลับไปถึงบ้านทางใดนึกเสียดายเสียใจไม่น่าให้เลยแต่ตอนนั้นตอนนี้มันก็จะไร้ซึ่งบุญ ให้บุญจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดปรารภเหตุอย่างนี้ ให้สะท้อนย้อนกลับถึงอย่างพี่ๆทุกคนทุกท่านตลอดกาลเทอ
แบงค์ 20 1,080
ญ
ใบ20 1,080
กราบนิมนต์ได้เมตตาให้พรโดยสวัสดี พระสงฆ์ทั้งห้ารูปนี้ก็จะได้ร่วมกันสวดมนต์ให้ความ
ครับพี่
รวมได้เลย
โดยทุกท่าน
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ยะถา
3,600
วาริวหาปุรา
3,600
เฮ้ย
ปริระโสยะถา
สัพพิติโย
2359
วิวัชชั ตุสัพพโรโค
ลงใส่ซองเนาะ
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิ
ค่ะ เดี๋ยวไล่แบงก์ก่อน ขอแบงค์ 500
23598
วาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโน
บวก
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
220
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต นิมนต์ พรมน้ำมนต์เป็นสิริมงคลสักนิดก่อนจะมอบของที่ระลึกพระสงฆ์จะได้เจริญจตุคาถาเป็นสิริมงคลสักนิดหนึ่ง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากเพศภัยอันตรายใดๆสัพเพพุทธาภนาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเจนราคังพันธามิสัพพโส ลำดับนี้นั้นจะได้เรียนเชิญท่านประธานพิธีเสด็จพระกิตติประวันสมบัติตรีประวันสมบัติได้ให้เกียรติในการกล่าวพระประธาน3 ครั้ง หลังจากนั้นเข้ารับวัตถุมงคล หลวงพ่อ สมเร็จ รุ่นนี้พกไว้ทำอะไรก็สำเร็จ
ครับเดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยแล้วก็กราบพระสงฆ์พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กลับก็ที่อธิษฐานนะเพ่งกระแสจิตอธิษฐานขอพร
ท่านเหรัญญิกเจซีนิสาประกอบชัยนะครับ จะชี้แจงยอดนะครับ
ค่ะยอดบุญที่โอนเข้าบัญชี โดยตรงนะคะจะอยู่ที่ 66,220 บาท
ครับ
ยอดบุญที่ได้รับจากการถวายผ่านซองวันนี้อยู่ที่ 23,598 บาท รวมทั้งหมดแล้วนะคะจะเป็นยอด 9,818 บาทค่ะ
ต้องผมว่าต้องเอาครบ 90,000 นะผมว่าเพราะว่าขาดอีก200 กว่าบาทเอง
อ๋อจะเติมนะ
นะครับต้องต่อยอดนะครับ
โอ้ ย
ต่อยอดบุญต่อยอดความสำเร็จต่อยอดชีวิตนะครับ
จะได้จำง่ายนะจะได้จำง่ายนะ
ต่อยอดชีวิตนะฮะเดี๋ยวทำพอดีฮะ
ทำให้มันเกิน
ครับ
ต่อนะต่อบุญต่อกุศลกัน
ครับ อนุโมทนาสาธุนะครับครับผม
ชีวิตเราจะได้ไปต่อนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องเสกต่อจากปากแล้วทีนี้ต่อเลยนะ
ครับผม
สาธุประทาน
ขอ อนุโมทนาสาธุนะครับ
ร่วมด้วยสาธุเป็นดี
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับครับ
โอ้โห
ครับกะว่าจะเอาแสนว่านั้นไม่น่าจะถึงนะวันนี้เพราะว่า
แล้วตอนนี้มองภาพเป็นยังไง
ครับ
ก็เรียบร้อยด้วยความผาสุก ครับนิมนต์พระสงฆ์ครับให้อยู่ตามใจแล้วก็เจ้าว่าถ่ายภาพร่วมกันกับคณะตามอัธยาศัย
เดี๋ยวต่อยอดดิ ต่อยอดดิ ต่อยอดต่อยอดเดี๋ยว
1,300
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่
ต่อยอดต่อยอด ครับ
1,000
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ่ายภาพเล็กน้อย
1,000
ทักทายกันพูดคุย
1,500
1,500 บวก
ได้ขอบคุณ
80
เดี๋ยวผมเอง
น้องแบงค์นะ
ครับ 90,000 กว่าบาท
130 เดี๋ยวพี่ขาย
ครับ
จะไปไหนล่ะ
อันนี้เท่านี้นะเดี๋ยวเอานี้มา ก็ ทะลุเป้า 90,000
โมทนานะ
ครับ ได้ละ
โอเคเรียบร้อย ครับได้โมทนา
91,448 บาทครับ
ขออนุโมทนากับ โครงการรวมใจจากมูลนิธิยุวไทยสากล และยุวสมาคมแห่งประเทศไทยหรือ JCI Thailand ที่ได้ ชักชวน คณะผู้ใจบุญสุนทานทั้งหลายที่ได้มาร่วมกัน ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ พระประธานหลวงพ่อสำเร็จ ซึ่ง ทุกท่านคงทราบเป็นอย่างดีว่า เกิด รอยร้าวเกิดขึ้นนะสืบเนื่องจาก น้ำท่วมเมื่อปีพ.ศ. 2554 แล้วก็ได้รับความเสียหาย ซึ่งทางวัดโตนดเองก็ได้ดำเนินการ ซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ องค์พระประธานเพื่อให้ แล้วเสร็จดังนั้นท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญมาในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขมีความเจริญ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทินต้องขอเจริญพร 1 2 3 รูปนะครับ ครับ 1 2 3
ครับ